สวัสดีค่ะ วันนี้ Sportbar News มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มในนัดที่ 2 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ มีการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันค่ะ ผลปรากฏว่าแคเมรูนค่ะ เสมอกับเซอร์เบียไป 3-3 ขณะที่เกาหลีใต้ค่ะ ก็สู้อย่างเต็มที่แล้วนะคะพ่ายกาหน้าไป 2-3 ค่ะ ส่วนบราซิลค่ะก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-0 ค่ะ ส่วนคู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้นะคะ โปรตุเกสเอาชนะอุรุกวัยไปได้ 2-0 ค่ะ มาดูอันดับตารางคะแนนฟุตบอลโลก 2022 นะคะ รอบแบ่งกลุ่มในนัดที่ 2 ค่ะสำหรับกลุ่ม G และกลุ่ม H นะคะ ผลปรากฏว่าทั้งบราซิลและโปรตุเกสค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาดูที่กลุ่ม G กันก่อนค่ะ อันดับ 1 เป็นของบราซิลหลังจากที่ลงแข่ง 2 นัดนะคะ ชนะ 2 นัดติดมี 6 คะแนนค่ะ อันดับ 2 สวิตเซอร์แลนด์แข่ง 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน ส่วนแคเมรูนรั้งอันดับ 3 ค่ะ ลงแข่ง 2 นัด เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 คะแนน ส่วนอันดับ 4 เซอร์เบียนะคะ ลงแข่ง 2 นัด เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 คะแนนค่ะ กลุ่ม H ค่ะ อันดับ 1 โปรตุเกสหลังจากลงแข่ง 2 นัด ชนะ 2 มี 6 คะแนนนะคะ ส่วนกาน่าค่ะรั้งอันดับ 2 นะคะ หลังจากลงสนาม 2 นัดค่ะ ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน ในขณะที่เกาหลีใต้ค่ะ อันดับ 3 นะคะ แข่ง 2 นัด เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 คะแนนเท่ากับอันดับ 4 เลยค่ะสำหรับอุรุกวัย แข่ง 2 นัด เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 แต้มจ้าส่วนอัปเดตตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลโลก 2022 ล่าสุดสำหรับวันนี้ค่ะ คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากทีมชาติฝรั่งเศสยังทำได้ 3 ประตู เท่ากับเอนเนอร์ วาเลนเซียจากทีมชาติเอกวาดอร์ที่ยิงได้ 3 ประตูเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะบรูโน่ เฟร์นันเดสจากทีมชาติโปรตุเกสค่ะที่ทำได้ 2 ประตูจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะโคดี้กักโปจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะยังทำได้ 2 ประตูและโอลิวิเยชิรูจากทีมชาติฝรั่งเศสทำได้ 2 ประตูค่ะและนี่ก็เป็นผลการแข่งขันตารางคะแนนและอันดับดาวซัลโวล่าสุดในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติใดจะได้ถ้วยรางวัลใบใหญ่ใบนี้ไปครองก็ยังต้องรอลุ้นตามดูกันต่อไปค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับแฟนๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ